ในการตัดแต่งทางใบนะครับอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของทางใบที่เราจะตัดนี่มันได้รับแสงหรือไม่นะครับหรือได้รับแสงเพียงพอหรือเปล่านะครับ
สาระน่ารู้กลับมาแล้ว พร้อมตะลุยความรู้ไปกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุดนัย เคล็ดลับจัดการสวนปาล์มน้ำมัน การตัดแต่งทางใบของต้นปาล์มแต่ละช่วงอายุ
จริงๆแล้วเหมือนที่กล่าวไว้นะครับก็คือ อาหารของพืชนะครับหรือต้นปาล์มของเราเนี่ยก็คือน้ำตาลนะครับซึ่งน้ำตาลเนี่ยก็จะได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนี่ก็จะเกิดที่ใบนะครับ ดังนั้นการไว้ ใบ นะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการ สังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหารนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ใบนั้นเนี่ยได้รับแสงแดดหรือไม่นะครับถ้าเราไว้ทางใบ มากเกินไปนะครับโดยที่ใบเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รับแสงเต็มที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาระของต้นนะครับต้นก็ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหารมาใช้ในการเจริญเติบโตหรือการให้ผลผลิตได้นะครับดังนั้น ในการตัดแต่งทางใบนะครับอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของ การรับแสงของทางใบ นะครับว่าทางใบที่เราจะตัดนี่มันได้รับแสงหรือไม่นะครับหรือได้รับแสงเพียงพอหรือเปล่านะครับ ถ้าได้รับแสงเพียงพอเราก็อาจจะไว้ทางใบเหล่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าทางใบเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รับแสงหรือว่ารับแสงได้ไม่เพียงพอเนี่ยเราอาจจะ ต้องมีการตัดแต่งทางใบเหล่านั้นออกนะครับเพื่อลดภาระของต้นออกไปครับ